Survival in Area 51 เดี๋ยวอธิบายกติกาเกมนี้ก่อนเผื่อใครที่ไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ ก็กติกาเกมนี้เราก็ยิงพวกซอมบี้พวกนี้ทั้งหลาย ยิงโซนิก .exe ยิงซอมบี้ยิง ผียิงฆาตกรยิงเจฟคิลเลอร์ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นพวกเกม ต้องยิงให้หมด อย่างเช่นตัวนี้พอคุณยิงไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ คุณก็จะได้ สอง พอเวลา คุณนั้นมีเงินแล้วคุณก็สามารถเอาไปใส่ได้ แต่ว่าเงินก็จะไม่ลดนะ เพราะเกมนี้ ใช้เงินเยอะ ถ้าเงินลดร้องไห้อ่ะ แล้วผม part หน้าผมจะพาไปสำรวจว่าที่แต่ละที่มีอะไรบ้าง part นี้ผมจะมาสำรวจไปเข้าเข้า Shut up ไอนาทีนี่มันมีประโยชน์นะเกาะเหล็กต้องการ5 นาที เกาะเพชร60 นาทีแหวกกันเดี๋ยวหายิงแม่ง ไปกัน ชิป บิ๊ก บิ๊ก ฮีปอ่านฮีนั่นเสียงนะ แซนต้า นี่ก็คือทางที่เราแหล่งรวม monster โหดๆแล้วก็บี้เลย อย่าไปเปิดแม้แต่ประตูเดียวแหละ ผีทั้งนั้นแหละเฟรนนัมเมลก็มี เชื่อเลย เจ๊วันนี้เจ๊เป็นคิลเลอร์ไม่ผิด นั่งเดิน นี่แหละ ฮัลโหล ปิดแม่ง ก็เปิดว่าเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับ30 sub 50 sub ผมถึงจะ ทำ Q&A EP ที่ไม่รู้ เอาล่ะเพราะฉะนั้นกดไลค์กดติดตามซะ